สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผม ผมเซลต้นและทีมงานผู้การต้น ฮีโน่ ที พี นะครับผมขออวยพรให้ทุกท่าน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม กิจการรุ่งเรืองนะครับผมเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ก็สงกรานต์ปีนี้ก็ ขับขี่ปลอดภัยนะครับผมเมาไม่ขับนะครับ อ่า เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาชม เอ่อรถ ในสต็อกที่เหลือนะครับผม ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนเป็นยูโรห้านะครับ ขอพี่เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาชม เอ่อ รอบๆโชว์รูมนะครับผมว่าตอนนี้จะเหลือรุ่นไหนบ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างนะครับผมต้อนรับสงกรานต์นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ดูนะครับ ไปชมกันเลย อ่า ตอนนี้ในสต็อกที่ ฮีโน่ ที พี ที่เรามีอยู่นะครับผม ยังเหลือให้ลูกค้าได้ จับจองกันอยู่นะครับผม แต่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้รถยูโรสามเนี่ย เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทางฮีโน่เขาจะปรับเปลี่ยนเป็นตัว เครื่องยูโรห้าแล้วนะครับผม ระบบไอเสียรุ่นใหม่นะครับ สำหรับ เอ่อ มลพิษนะครับผม เปลี่ยนแปลงมลพิษนะครับ ให้ไอเสียแบบเป็นมาตรฐานยูโรห้านะครับผม ตามมาตรฐานขนส่ง ตอนนี้ก็ในสต็อกที่เรามีอยู่ก็จะมีเอ่อ เอ็กซ์ แซด ยู อะตอม สี่ล้อจัมโบ้นะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี เก้า เจ รุ่นยอดนิยมนะครับผม ยังมีอยู่นะครับตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าเมตรหก หกเมตรหกนะครับ ยังมีอยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีหัวลากด้วย นะครับ หัวลากก็จะมี สาม ซี ซี สามแปดศูนย์ ก็ยังมีอยู่นะครับในสต็อก ราคาเดิมนะครับผม ก่อนปรับราคาก็ รีบจับจองกันเข้ามาได้นะครับ นี่อันนี้หัวลาก สามแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับผม แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อกระบะไว้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ฮีโน่นะครับผม กระบะคอกน้ำเกษตรนะครับ เป็นตัว สิบล้อ สามสี่สี่ นะครับผม เอฟ เอ็ม วัน เอ นะครับ กระบะคอกน้ำเกษตรนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผม ราคาพิเศษนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ เอ็กซ์ แซด ยู อะตอมนะครับ อันนี้จะเป็น สิบล้อ เพลาเดียวนะครับผม เอฟ แอล แปด เจ ตัวยาวนะครับ อันนี้ก็ เอฟ สี่ เก้า เจ นะครับ ในสต็อกยังพอมีนะครับผม นี่ก็ เอฟ แอล แปด เจ สิบล้อเพลาเดียวนะครับ สำหรับงานหลังถนนได้เลยนะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับผม ก็ไม่ได้อัปเดตกันนานนะครับ ข่าวสารที่พี่ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพยายาม ทำคอนเทนต์และอัปเดตให้ดีขึ้นนะครับผมให้ให้ลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ ที่หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะครับพี่ <laughs> งานยุ่งมากเลยครับผมไม่ได้ค่อยได้อัปเดต ตัว คลิปเลยนะครับผมตัวคอนเทนต์ไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามทำให้ถี่ขึ้นและบ่อยขึ้นนะครับผม พี่ๆคอยติดตามได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม เซลล์ต้นแล้วก็ทีมงาน ทุกท่านนะครับ ทีมงานผู้การต้น ฮีโน่ ที พี นะครับผม ฝาก โปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะครับพี่ก็ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าติดต่อด่วนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม นะครับผมเซลล์ต้น ยินดีให้บริการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลย โอเคนะครับยังไงคลิปนี้ก็เซลล์ต้นก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตมาเดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ